หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วัดใหม่สันติสุขนะครับ ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ กุฏิรับรองพระเดชพระคุณหลวงตาทั้งสองนะครับ เด้อ และกุฏิรับรองพระมหาเถระนะครับ ตรงนี้เป็นห้องกรรมฐานนะครับ ของวัดใหม่สันติสุขนะครับ นี่พระอาจารย์ เป็นจั่งใดผลสอบ ได้จักรูป ผู้ใด พักอยู่หม่องใดบ้านเจ้าของ เพิ่นให้ผมพักอยู่นี่ได้ยังนี่ มีไผอยู่ข้างกันบ่ผู้นี่ ทำไมเงียบจังเลยเนาะ โอ้ ขออนุญาตถ่ายภาพกันเด้อสันเด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์ อธิมุตโตนะครับ ปีนี้ยังไม่อยากได้นะครับ ไปเรียนเฉยๆ นะครับ ปีหน้าค่อยจะเอานะครับ นี่ สอบบาลีนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บริเวณห้องกรรมฐานนะครับ ของวัดใหม่สันติสุข ตำบลโพรงมะเดื่อนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ กุฏิพระอาจารย์นะครับ พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ พร้อมด้วยพระอาจารย์สอน พระอาจารย์มหาสุนทร ครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับ สร้างถวายไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ ไว้ต้อนรับครูบาอาจารย์ผู้มีความประสงค์จะเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อ ไม่รู้ว่ามีกุฏิไหนบ้างนะครับ ที่มีเจ้าของแล้วนะครับ คงจะมีที่มองเห็นผ้าจีวรนะครับ พาดอยู่นี้นะครับนี่ ตรงนี้เป็นที่เก็บไม้นะครับ โรงไม้ เก็บของเก่าต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพโดยรวมของวัดใหม่สันติสุขนะครับ แต่ว่าแดดร้อนเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ ห้องกรรมฐานจิระธรรมมหาเถระนะครับ นำเอาชื่อของหลวงพ่อวัดสวนส้มนะครับ หลวงพ่อสุทัศน์นะครับ วัดสวนส้มนะครับ มาเป็นชื่อห้องกรรมฐานนะครับ กุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ อาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ ภาพมันย้อนแสงนะครับนี่ เด้อ นี่นะครับ สิมกลางน้ำนะครับ โบสถ์กลางน้ำหรือสิมกลางน้ำนี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์มาช่วยเตรียมงานเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อจำนวน 10 รูปด้วยกันนะครับ เดินทางมาช่วยงานนะครับ แต่ภาพมันย้อนแสงนะครับ คงได้ภาพประมาณเท่านี้นะครับ โอ้ย เนี่ย พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ประวิตร ภัททโกนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ กำลังแบกไม้ไผ่ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ อันนี้ภาพจริงๆ เลยเด้อนะครับ ปกติก็ทำงานแบบนี้ทุกวันนะครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานในบวรพุทธศาสนา โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพอีกนะครับนี่ ครูบาอาจารย์มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาช่วยเตรียมงานที่วัดใหม่สันติสุขนี่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับนี่ <laughs> ไม่ใช่มหาโจรนะครับนี่ มีแต่พระทำงานนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนาครูบาอาจารย์นะครับ มาตากแดดตากร้อนอยู่นี้จนเหงื่อไหลไคลย้อยนะครับเนี่ย พระอาจารย์ยักษ์นะครับ น้ำหนักลดลงไปเยอะเลยนะครับนี่ <laughs> โอ้ย หนีไม่ได้นะครับ กล้องอยู่นี้นะครับนี่ เด้อนะครับ ช่างฝีมือเอกนะครับนี่ โอ้ หลายแผนกนะครับนี่ แต่ละแผนก แผนกช่วยงานกันนะครับ เด้อ นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูทำงานเองเลยนะครับ แบกไม้ไผ่ <laughs> แต่กี้นี่ก็ถ่ายภาพนะครับ ทางนะครับ สิมน้ำนะครับ อุโบสถกลางน้ำก็กำลังเตรียมนะครับ สถานที่ที่จะหล่อพระพุทธรูปนะครับ ขอโทษขออภัย รายละเอียดนี้ค่อยฟังเอาครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับ เด้อ ผู้ใดใครก็ตามปรารถนาจะมาหล่อพระพุทธรูปนะครับ เกิดมาภพไหนชาติไหนจะได้รูปหล่อรูปสวยรูปงามนะครับ บุญพิเศษในการสร้างพุทธรูปนะครับ เป็นคนรูปสวยรูปงามสมส่วนนะครับ ใครเห็นแล้วก็รักก็ชอบอยากกราบไหว้นะครับ อยากได้เป็นเจ้าของนะครับนี่นะครับ ส่วนอานิสงส์อื่นๆมากมายนะครับ ที่เล่าให้ฟังนี่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่ เด้อนะครับ ค่อยฟังจากพระอาจารย์พระครูท่านนะครับ เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาช่วยเตรียมงานอยู่ที่นี่นะครับ บางรูปท่านไม่ชอบออกกล้องนะครับ แต่กับผมชอบถ่ายนะครับ <laughs> คนไม่ <laughs> นะครับ หน้าตาดีเกินไปเลยไม่ชอบออกกล้องนะครับ ขอโทษขออภัย สาธุนะครับ มีแต่พระเก่งๆทั้งนั้นนะครับ มาทำงานที่นี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ อย่าคิดว่าจะได้เห็นใบหน้านะครับ <laughs> โอ้ย ใกล้สิแล้วหรอบ่ครับนี่ ต่อไฟ ต่อไปไสบาดนี้นะครับ รุ่นนี้ทนทานนะครับ ไฟช็อตก็ไม่เป็นไรนะครับ รุ่นนี้พิเศษนะครับนี่ <laughs> ช่างไฟมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> หลวงพี่สิทธิศักดิ์นะครับ สิทธิศักดิ์หรือสุทธิศักดิ์เนอะ สิทธิศักดิ์นะครับ ส่วนนามสกุลไปถามเอาเองนะครับ ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ เอ้า กุฏิใกล้ๆ พุ้นกุฏิไผนี่เหรอ บ่มี โอ้ คือเป็นตาอยู่แท้แหม โอ้ย บ่เอานำละหม่องนี้ <laughs> ดีทุกอย่างแต่ไกลห้องน้ำนะครับ เด้อ เมื่อก่อนวัดมีพื้นที่ประมาณ 21 ไร่นะครับ เป็นน้ำไปถึง 19 ไร่นะครับ แล้วก็มีขอบๆของสระนะครับ แต่ว่าพระอาจารย์ท่านก็ภาคเพียรพยายามนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมนะครับนำดินมานี่นะครับ ถมที่นี่นะครับ จนพื้นที่กว้างขวางออกมานะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ยหมดไปหลายสิบล้านแล้วนะครับนี่ คง70กว่าล้านแล้วนะครับ เด้อจนเป็นวัดวาพระศาสนานะครับ เป็นวัดสมบูรณ์วัดใหม่สันติสุขนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพว่าจะมาขอน้ำดื่มนะครับ <laughs> พูดเยอะแล้วก็เลยเจ็บคอนะครับ จะมาขอน้ำดื่มนะครับ นี่นะครับศาลาลงฉันพระอาจารย์สอนนะครับ ผู้ดูแลงานก่อสร้างทุกอย่างของวัดใหม่สันติสุขนะครับนี่เด้อนะครับ ในศาลานะครับ ในหอสวดมนต์ข้างในเป็นห้องปรับอากาศนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ